แปลงผักที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ จุดเริ่มต้นของมันมาจากจุดเล็กๆ ของธุรกิจที่ไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกันเลย ระหว่างหม้อแปลงไฟฟ้า ป้ายโฆษณา แอล อี ดี และธุรกิจอุตสาหกรรมเกษตรแนวตั้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ใน InnoScene อี พี นี้ค่ะ คุณน้ำผึ้งคะ ที่เราเดินมาตอนนี้และอยู่ในที่แห่งนี้เป็นคอนเทนเนอร์ ข้างในระบบแบบนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะอย่างตู้ที่เรายืนอยู่นะคะเป็นตู้ดอกไม้ทานได้ตู้ถัดๆไปก็จะมีพวกผักสลัดแล้วก็สมุนไพรด้วยค่ะในตู้คอนเทนเนอร์ค่ะจะเป็นปลูกแบบระบบปิดที่เราจะมีการควบคุมทุกอย่างนะคะโดยผ่านตัวคอนเทนเนอร์ค่ะตัวคอนเทนเนอร์ของเรานะคะก็จะมีควบคุมแสงอุณหภูมิความชื้นได้ค่ะจะก็คือจะใช้ระบบในเครื่องนี้เครื่องเดียวที่สามารถควบคุมทุกอย่างทางตู้ได้เลยค่ะ
ก็คือในจอจอนี้เลย
ใช่ค่ะด้วยการร่วมมือกันของทั้งระบบ ไอ โอ ที แล้วก็นักวิจัยพืชในฝ่าย
ค่ะ
อาร์ ดี เพื่อที่จะผลิตตัวนี้ออกมา
อ่า และระบบที่เรา implement ข้างในตู้แบบนี้ค่ะ เป็นระบบเห็นว่า ไอ โอ ที System
ใช่ค่ะ
มันมีความดีหรือความเด่น มีลักษณะเอกสิทธิ์เฉพาะยังไงบ้างคะ
ตรงที่ว่าเราสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านระบบ ไอ โอ ที โดยที่ว่าเราไม่ต้องเข้ามาดูแลทุกวันก็คือเราตั้งค่าทุกอย่างผ่านระบบ ไอ โอ ที แล้วก็เหมือนเป็นการปลูกแบบ vertical farm ก็คือสามารถทั้งประหยัดพื้นที่ในการปลูกได้ด้วยแล้วก็ใช้ระบบ ไอ โอ ที ในการควบคุม
ระบบ System ไอ โอ ที ของเราเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของ ที่นี่เลย
ที่นี่เลยใช่ค่ะเราคิดกันเองทำกันเองของคนไทยทั้งหมดค่ะ
โอ้เก่งมาก แล้วก็สามารถขึ้นระบบ Detect ขึ้นไปบนคลาวด์หรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะมันจะขึ้นโชว์หน้าแดชบอร์ดก็คือเราสามารถดูค่าต่างๆผ่านจอคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ
ได้ฟังแล้วโอ้โหเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆที่กว่าจะคิดค้นมาได้แล้วเป็นเอกสิทธิพิเศษของ Civic AgroTech กว่าจะมาถึงปัจจุบันนี้เห็นความสำเร็จแบบนี้เห็นว่าผ่านวิกฤตมาเยอะมากๆเลยแล้วมันมีวิกฤตอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะอ่ามันมีวิกฤตหลายๆอย่างแต่ว่าถ้าอยากรู้แนะนำให้ไปถามบอสชิงชัยจะดีกว่าค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกับบอสชิงชัยกันดีกว่าค่ะ ค่ะพี่ชิงชัยค่ะเมื่อสักครู่นี้ซีได้มีโอกาสได้คุยกับนักวิจัยพืชมาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วได้ข่าวมาว่ากว่าจะมาเป็น Civic AgroTech ของเราในวันนี้ต้องผ่านเผชิญวิกฤตต่างๆในรูปแบบหลากหลายรูปแบบอยากจะให้พี่ชิงชัยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะกว่าจะเป็นวันนี้ได้เจออะไรมาบ้างคะ
ขอย้อนกลับไปก่อนหน้าปี
<laughs>
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ
โอ
ผม้เป็นแค่ ช่างพันหม้อแปลงไฟฟ้า
ค่ะ
ทุกคนคงรู้จักนะครับหม้อแปลงไฟฟ้าก็เหมือนกับไดนาโมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ก่อตั้งเป็นรูปแบบของห้างหุ้นส่วนจำกัด
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทำพวกเกี่ยวกับเรื่องของผมสนใจเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำอินเวอร์เตอร์ตัวป้ายอักษรวิ่ง
อืม
เริ่มต้นมาตอนนั้นในประเทศไทยก็ มีผมเป็นรายแรกของประเทศไทยเลยที่ทำป้าย
ก็คือป้าย แอล อี ดี ใช่ไหมคะเหมือนป้ายไฟ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับที่เป็น่เชียร์นักร้องอะไรเงี้ยต่อมาผมก็ไปทำพวกแสงสว่างพวก
อา อ่า
โคมไฟถนนแล้วก็หลอดไฟในบ้านอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ปี
อืม อืม
สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะครับเราเริ่มเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการที่ สินค้าจากประเทศจีนเข้ามาคือพูดง่ายๆเราสู้เรื่องราคาไม่ได้
ค่ะ อืม
ผมก็หา S-curve ตัวใหม่
ค่ะ
ก็มองว่าจากฐาน ความรู้ขององค์กรเนี่ยเราสามารถจะไปทำอะไรได้บ้างสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยเราสามารถจะกระโดดเข้าไปได้ทันทีก็คือการทำ
ค่ะ
vertical farming หรือ ที่เขาเรียกว่า plant factory artificial lighting
พี่ชิงชัยคะที่เราอยู่นะที่แห่งนี้ซีสามารถไปหยิบผักมาทานเลยได้ไหมคะ
อ๋อจริงๆแล้วหยิบได้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในห้องนี้เนี่ยผักมันยังมีเปื้อนฝุ่นอยู่
โอ้ย ค่ะ อ่า
เพราะว่ามีการเข้ามาทำงานในห้องนี้อยู่นะครับโดยไม่ได้
ค่ะ
รัดกุม ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าห้องนี้มันคือห้องวิจัยของเรา
อ่า โอ
เราทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นยนต์ robotic เอ
้ ค่ะ
ไอ ในการปลูกพืชหลากหลายชนิดนะครับดูการเติบโตแล้วก็มีการใช้แสงสเปกตรัมของ
อืม
แอล อี ดี เนี่ยซึ่งแตกต่างเรียกว่าห้องนี้คือห้องวิจัย
อ๋อเพราะฉะนั้นสีที่เราเห็นแสงที่เราเห็นทั้งหมดในห้องนี้ก็คือเป็นการคำนวณด้วยถูกไหมคะทดสอบด้วย
ทดสอบ ว่าแสงแบบไหน ถูกจริตกับพืชชนิดไหน ห้องที่เราปลูกผักเพื่อขายอ่ะ
ค่ะ
เราสะอาดขนาดว่าไม่ต้องล้าง
โอ
ค้รับคุณซีเคยซื้อผักมาทานแล้วไม่ล้างไหม
ไม่เคยไม่กล้าค่ะบอกเลยสารภาพ
ถ้าอีกหน่อยเจอสินค้าของผมนะ
ค่ะ
คุณซีซื้อไม่ต้องล้างทานได้เลยผมรับผิดชอบเอง
ว้าว นี่โอ้โห มั่นใจได้เพราะจริงๆอ่ะการล้างผักซีอ่ะอย่างน้อยแหละต้องประมาณห้านาทีสิบนาทีเลยนะ
ส่วนที่ว่าปล่อยน้ำไหลผ่านหลายๆรอบใช
ใช่แบบนั้นเลยพามี่ใส่ดังนับทีมขนาดนั้น
อ๋อผักที่นี่ผักที่นี่ไม่ต้องล้าง
ใจชื้นเลยค่ะพี่ชิงชัยค่ะ
ครับ
ค่ะพี่ชิงชัยคะถ้าอย่างนั้นค่ะ
ครับ
NIA เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนนวัตกรรมนี้อย่างไรคะ
ก็ต้องขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไป pitching ที่ NIA เนี่ยมาได้สองรางวัล
โอ้
นะครับรางวัลแรกเนี่ยเขาเรียกว่า เป็น Grant Award นะครับชื่อรางวัลว่าคูปองนวัตกรรม นะครับ
คูปองนวัตกรรม
ใช่อันนั้นคือปีแรกที่เราเข้าไปร่วมนะครับ
นะคะ ค่ะ
ส่วนอันที่สองเนี่ยปีถัดมานะครับผมก็เข้าไป pitching อีกจะชนะเลิศได้รางวัล เขาเรียกว่านวัตกรรมดีไม่มีดอกเบี้ย
โอ
ซึ่ง
้
NIA จ่ายดอกเบี้ยให้ผมหมดเลยในการขอสินเชื่อธนาคารเพื่อจะมาทำโครงการพวกนี้นะครับเรา
อ๋อ
ได้มาสองรางวัลนอกจากเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยเรื่องทุนทรัพย์หรือว่าอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่ NIA ให้เราคือเหมือนกับว่าเขามาช่วยตรวจสอบสิ่งที่เราทำเช่นเวลาเรา pitching ใช่ไหมครับเราต้องไปเล่าให้เขาฟังซึ่งจะมีกรรมการมาจากหลากหลายอุตสาหกรรม marketing การเงินนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาฟังเรา pitching แล้วก็
ค่ะ
คิดว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านแล้วก็ให้ความคิดเห็นกลับมาแล้วก็รีวิวเรา
อืม อ
ทำให้เราได้
ื ม
ดูในมุมอื่นๆด้วยว่าบางทีเรามองไม่ถึงอันนี้คือสิ่งที่
อืม
NIA ให้เลยครับ ทำให้เราแหลมคมมากขึ้นในการทำธุรกิจ
อืม
Indoor Farming หรือ Smart Farming นี่
พี่ชิงชัยมองว่าสำหรับ Civic AgroTech ของเรานะคะ สามารถสร้าง Impact ให้กับประเทศไทยหรือแม้กระทั่งแบบ worldwide ได้มุมมองไหนบ้างคะ
ในธุรกิจนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นธุรกิจที่ทำงานในในในฟาร์มอะนะ
ค่ะ
เราก็มองว่าเรา เปิดรับนะครับผู้พิการนะครับตรงนี้ก็เข้ามาทำงานร่วมกันได้กับเราได้นะครับแล้วก็มีโครงการที่จะรับผู้พิการทางการได้ยินเข้ามาทำงานร่วมกับเรานะครับแล้วก็เรื่องของความยั่งยืนก็คือเราการทำฟาร์มแบบนี้เนี่ยมันใช้น้ำน้อยมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้พลังงานเนื่องจากการทำฟาร์มแบบ
อืม ค่ะ อ่า
Plant Factory Artificial Lighting เนี่ย
ค่ะ
มันต้องใช้พลังงานเยอะเราก็
ค่ะ
ดีไซน์ให้ไปใช้พลังงานในช่วงกลางคืน และกลางวันเนี่ยกลางคืนค่าไฟมันถูกกว่ากลางวันนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ฮะใช่ครับแล้วก็เราดีไซน์ ในการใช้พลังงานกลางวันเนี่ยโดยการใช้พลังงานสะอาดก็คือโซลาร์เซลล์
แล้วถ้าอย่างนั้นค่ะ เราสามารถซื้อผลผลิตนะคะจาก Civic AgroTech รวมไปถึงสามารถติดตาม Civic AgroTech ได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ติดตามซื้อได้ที่
ค่ะ
โมเดิร์นเทรดทั่วไปเลยครับ
อ่า
มีทั่วกรุงเทพรวมทั้งขายไปถึงเชียงใหม่ด้วย
โอ้ และสุดท้ายค่ะ อยากจะให้พี่ชิงชัยฝากกันสักนิดนึงค่ะสำหรับผู้ประกอบการนะคะที่สนใจนะคะ แล้วก็มีความคิดเกี่ยวกับนวัตกรรมควบคู่กับความยั่งยืนแบบนี้ค่ะ
ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการในไทยเนี่ยทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่า ถ้าไม่มีความแตกต่างคุณไม่แตกต่างจากคนอื่นอ่ะคุณไม่มีทางอยู่รอดในในธุรกิจได้เพราะนั้นนวัตกรรมเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็พยายามทำให้แตกต่างเพราะถ้าไม่แตกต่างลูกค้าจะตัดสินใจคุณจากราคาครับ